อาร์เซนอลได้รับข่าวดีเมื่อมีรายงานว่าบูกาโย่ ซาก้าอาจฟิตทันกลับมาช่วยทีมในเกมพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญกับฟูแล่มในวันอังคารที่ 1 เมษายนนี้ที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมซึ่งถือเป็นแมตช์ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่มีความหมายอย่างมากในการลุ้นแชมป์ของทีมปืนใหญ่ ซาก้าในวัย 23 ปีได้รับบาดเจ็บจากเกมที่อาร์เซนอลพบคริสตัลพาเลซในช่วงปลายเดือนธันวาคม 2024 ส่งผลให้เขาต้องพักยาวถึง 19 นัดในทุกรายการ การขาดหายไปของซาก้าถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของอาร์เซนอลโดยเฉพาะเกมรุกที่ฝืดลงอย่างชัดเจนทีมไม่สามารถผลิตสกอร์ได้ตามเป้าหมายส่งผลให้หล่นจากตำแหน่งจ่าฝูงไปอยู่อันดับ 2 ของตารางคะแนนตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ถึง 12 แต้มและเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกเพียง 9 นัดฟุตบอลลอนดอนรายงานว่าซาก้ามีโอกาสสูงที่จะกลับมาลงสนามได้ในเกมลีกนัดต่อไปกับฟูแล่ม โดยเจ้าตัวมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงพักเบรกทีมชาติจากข้อมูลเพิ่มเติมระบุว่าซาก้าใช้ช่วงพักเบรกฟีฟ่าเดย์ในการเร่งฟื้นฟูสภาพร่างกายอย่างเต็มที่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดจากทีมแพทย์ของสโมสรซึ่งถือเป็นข่าวดีสำหรับแฟนบอลเดอะกันเนอร์บูกาโย่ ซาก้าถือเป็นนักเตะที่อาร์เซนอลขาดไม่ได้ในช่วงหลังฤดูกาลนี้ก่อนบาดเจ็บซาก้าทำไปแล้ว 10 ประตูและ 8 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกโดยสถิติเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทหลักที่เขามีต่อระบบการเล่นของมิเกลอาร์เตต้าอาร์เซนอลเหลือโปรแกรมในพรีเมียร์ลีกอีก 9 นัดซึ่งทุกคะแนนมีความหมายอย่างยิ่งหากต้องการเบียดแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูลการได้ซาก้ากลับมาจะช่วยเพิ่มความมั่นใจในเกมรุกโดยเฉพาะในช่วง 2 สัปดาห์ข้างหน้าที่ทีมต้องเจอกับโปรแกรมหนักหลายเกมไม่ว่าจะเป็นฟูแล่ม เอเวอร์ตันและเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายแฟนบอลอาร์เซนอลในโลกออนไลน์ต่างแสดงความดีใจเมื่อมีข่าวว่าซาก้าอาจกลับมาเร็วกว่าที่คาดไว้นอกจากซาก้าแล้วอาร์เซนอลยังจะได้ตัวกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ทาเคฮิโร่โทมิยาสึกลับมาสู่ทีมด้วยเช่นกันหลังทั้งสองเริ่มกลับมาซ้อมแบบเต็มรูปแบบส่วนทางด้านเยเรียนทิมเบอร์ยังต้องรอลุ้นความฟิตอีกเล็กน้อย การกลับมาของซาก้าไม่เพียงช่วยเพิ่มคุณภาพในเกมรุกของอาร์เซนอลเท่านั้นยังเป็นสัญญาณบวกที่ช่วยสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเกมพบกับฟูแล่มในวันที่ 1 เมษายนนี้จะเป็นบททดสอบสำคัญของทีมหากซาก้ากลับมาได้ทันนั่นอาจเป็นตัวแปรสำคัญที่ช่วยให้ปืนใหญ่กลับสู่เส้นทางการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง